สวัสดีครับ เด็กๆที่สนใจใฝ่รู้ภาษาอังกฤษทุกคน นี่คือ EP 1 ของ English is Fun สำหรับวันนี้เราก็จะโอ้ตั้งชื่อช่องว่า English is Fun แต่พ่อฐมพูดไม่ค่อยหนุกเลยไหนลองพูดให้มันหนุกๆ สวัสดีครับ เด็กๆที่สนใจใฝ่รู้ภาษาอังกฤษทุกคน นี่คือ EP 1 ของ English is Fun นี่คือช่องที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆทุกคน โดยวิธีการนำเสนอ วิธีการเล่า วิธีการพูดคุยที่มันง่ายๆบ้านๆเป็นกันเอง เรียนรู้กันไปแบบสนุกสนาน จดจำง่าย เข้าใจง่าย และเอาไปใช้งานได้จริง ซึ่งมีวิธีเยอะแยะมากมายไปหมด และเดี๋ยวจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับภาษาอังกฤษอีกเยอะแยะมากมายมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ไปด้วยกัน
แล้ว EP 1เราเริ่มด้วยอะไรดีครับ
เริ่มที่คำนี้ก่อนเลยแล้วกัน น่าจะเป็นคำที่เด็กๆทุกคนรู้จักคุ้นเคย นั่นก็คือคำว่า teacher teacher แปลว่า
ครู
ใช่ teacher แปลว่าครู ซึ่งคำว่า teacher มีรากศัพท์มาจากคำกริยาว่า teach teach แปลว่า สอน พอเราเติม er เข้าไป ก็จะอ่านเป็นคำว่า teacher ใช่ teacher คำว่า teach แปลว่าสอน เติม er เข้าไปกลายเป็น teacher แปลว่า ผู้สอน คนที่สอน หรือก็คือคุณครูนั่นเอง
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
วันนี้เราก็ได้เรียนรู้กันแล้วว่าคำกริยาบางคำในภาษาอังกฤษ พอเราเติม er ต่อท้ายเข้าไป มันจะกลายเป็นคำนาม ซึ่งแปลว่า คนที่ทำกริยาเหล่านั้น teach สอน teacher คนสอน คำอื่นๆที่เป็นแบบนี้ก็ยังมี อย่างเช่น speak พูด speak พูด เติม er เข้าไปก็เป็น speaker ผู้พูด หรือคำว่า play เล่น เติม er เข้าไป เป็น player ก็คือผู้เล่นหรือคนเล่น อย่างเช่นเวลาเด็กๆเล่นเกม หรือเล่นกีฬา เด็กๆก็จะกลายเป็น player ซึ่งมาจากคำว่า play ที่แปลว่าเล่น หรือคำว่า sing แปลว่าร้องเพลง เราเติม er เข้าไป กลายเป็น singer แปลว่า นักร้อง หรือคำว่า buy แปลว่าซื้อ ซื้อขนม ซื้อของเล่น เติม er เข้าไปเป็น buyer buyer แปลว่า คนซื้อ หรือคำว่า sell แปลว่า ขาย เติม er เข้าไปเป็น seller ก็แปลว่าคนขาย ง่ายๆ แค่นี้เอง เด็กๆเข้าใจแล้วใช่ไหม
เข้าใจแล้วครับ
แล้วมาดูกันว่าครั้งต่อไปเราจะมาคุยเรื่องอะไรกันเกี่ยวกับภาษาอังกฤษจำไว้นะเด็กๆ ช่างจำช่างสังเกต ใครๆก็เก่งภาษาอังกฤษได้ บาย.